นับแต่บรรพกาลมนุษย์ใช้ความรุนแรงเป็นหนทางหนึ่งในการจัดการกับความขัดแย้ง ครั้นยุคสมัยเปลี่ยนไปก็มีความพยายามจากคนทั่วโลกในการจำกัดความโหดร้ายของสงคราม สำนึกแห่งมนุษยธรรมนี้นำไปสู่การลงนามในอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 1 เมื่อปี 2407 และก่อกำเนิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศสมัยใหม่ การกำหนดขอบเขตเบื้องต้นในการสู้รบของกฎหมายสากลว่าด้วยการทำสงครามเหล่านี้ปกป้องผู้ที่ไม่ได้ร่วมรบและผู้ที่ออกจากสนามรบไปแล้ว โดยจะต้องแยกแยะว่าผู้ใดหรืออะไรบ้างที่จะถูกโจมตี และผู้ใดหรืออะไรบ้างที่ต้องละเว้นและคุ้มกัน สำคัญที่สุดคือพลเรือนจะตกเป็นเป้าไม่ได้เลยมิเช่นนั้นแล้วจะเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม
ตอนที่พวกเขาขับรถเข้ามาในหมู่บ้านของเรา พวกเขาตะโกนว่าจะฆ่าทุกคนทิ้งให้หมด ผมกลัวมากจึงวิ่งไปซ่อนในพุ่มไม้ ผมได้ยินเสียงแม่ของผมกรีดร้อง ตอนนั้นผมคิดว่าผมคงไม่ได้เจอเธออีกแล้ว
ทุกฝ่ายต้องระวังให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายพลเรือนหรือทำลายปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต พลเรือนมีสิทธิ์รับความช่วยเหลือได้ตามที่ต้องการ
ไม่ว่านักโทษจะใช้ชีวิตในสภาพใด ผมก็ไม่เคยสนใจ คนแบบเขาทำให้น้องชายของผมต้องตาย เขาคือศัตรูและไม่มีความหมายอะไรกับผมเลย แต่ผมก็รู้ว่าภายในกรงขังเขาทำอะไรไม่ได้ และไม่เป็นภัยต่อผมและครอบครัวอีกแล้ว
กฎหมายว่าด้วยการทำสงครามบัญญัติว่าการทรมานและทำร้ายผู้ต้องขังมิอาจกระทำได้ ไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรมาก่อน ผู้ต้องขังต้องได้รับอาหารและน้ำและสื่อสารกับคนที่พวกเขารักได้ สิ่งนี้ปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ได้ต่อไป งานของบุคลากรทางการแพทย์คือการช่วยชีวิตซึ่งบางครั้งก็ทำทั้งที่อยู่ในสภาวะเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง ตอนนั้นกองกำลังของทั้งสองฝ่ายจำนวนมากได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้อันดุเดือด เรากำลังพาพวกเขาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่เมื่อไปถึงด่านตรวจ เจ้าหน้าที่ทหารนายหนึ่งขู่ให้เราช่วยเฉพาะฝ่ายพวกเขาเท่านั้น เวลาก็มีไม่มาก ฉันกลัวว่าคนเจ็บทั้งหมดจะเสียชีวิตเสียก่อน บุคลากรทางการแพทย์ต้องปฏิบัติงานได้ตลอดเวลา กลุ่มองค์กรกาชาดและเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ ต้องไม่ตกเป็นฝ่ายถูกโจมตี ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บมีสิทธิ์ได้รับการดูแล ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายใดก็ตาม เมื่อเทคโนโลยีของอาวุธก้าวหน้ามากขึ้น กฎกติกาของการทำสงครามก็ต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วย อาวุธและวิธีการทำสงครามบางประเภทไม่แยกแยะว่าใครเป็นทหาร ใครเป็นพลเรือน จึงได้มีการทำข้อตกลงกันเพื่อจำกัดการใช้อาวุธ แต่การทำสงครามในอนาคตอาจจะใช้หุ่นยนต์อัตโนมัติทั้งหมด คำถามก็คือ หุ่นยนต์จะแยกแยะเป้าหมายทางทหาร และผู้ที่ต้องละเว้นได้หรือไม่
Who must never be attacked?
ไม่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์จะพัฒนาไปซับซ้อนเพียงใด ก็ยังต้องเคารพกฎกติกาสงคราม กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนั้น เป็นเรื่องของการรักษาศักดิ์ศรีขั้นพื้นฐานของมนุษย์ในยามสงคราม และรับประกันว่าทุกคนจะกลับมาอยู่ร่วมกันได้ หลังจากที่กระสุนนัดสุดท้ายถูกยิงออกไป